ปืนใหญ่อาร์เซน่อลเตรียมลงสนามปรีซีซั่นในศึกสิงคโปร์ เฟสติวัล ออฟ ฟุตบอลพบกับเอซีมิลานยอดทีมจากอิตาลีโดยที่ไม่มีกาเบรียลเชซุสกองหน้าชาวบราซิลที่อยู่ระหว่างพักฟื้นส่วนกลุ่มแข้งใหม่อย่างเกปา อาริซาบาลาก้าคริสเตียน นอร์การ์ดและมาร์ติน ซูบิเมนดี้เดินทางมากับทีมทั้งหมดยกเว้นโนนี่มาดูเอเก้ปีกจากเชลซีที่ได้พักหลังจากเสร็จภารกิจสโมสรโลกด้านวิกเตอร์โยเคเลสว่าที่กองหน้าคนใหม่กำลังบินมาสมทบเช่นเดียวกับคริสเตียนมอสเกล่าที่เกมนี้ยังไม่มีส่วนร่วมตัวหลักนำทัพโดยไคฮาแวตมาร์ตินโอเดการ์ดบุกาโยซาก้าและกาเบรียลมาร์ติเนลลี่พร้อมลงเล่นทั้งหมดโดยอาร์เซน่อลจะลงสนามอุ่นเครื่องพบกับเอซีมิลานในช่วงเย็นวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง MONOMAX สโมสรคริสตัลพาเลซได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาโลกกรณีโดนสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าถอดชื่อจากการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาลหน้าและให้ไปเล่นในถ้วยเล็กสุดอย่างยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกแทนเนื่องจากจอห์นเท็กสเตอร์นักธุรกิจชาวอเมริกันถือหุ้นบางส่วนในทีมพาเลซและเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของโอลิมปิกลียงในลีกเอิงฝรั่งเศสลงเล่นในรายการเดียวกันซึ่งเป็นการผิดกฎของยูฟ่าแม้ว่าพาเลซจะยืนยันว่าเท็กสเตอร์ไม่ได้มีอำนาจในการบริหารทีมหรือมีสิทธิ์ออกเสียงใดๆแต่ยูฟ่าระบุว่าพาเลซยื่นข้อมูลโครงสร้างสโมสรไม่ทันเส้นตายวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันยี่สิบห้า จึงให้ทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับเจ็ดของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วไปเตะยูโรปาลีกแทนสำหรับการยื่นอุทธรณ์ต่อศาลกีฬาโลกพาเลซได้ขอให้ศาลยกเลิกการตัดสินใจของยูฟ่าและให้ทีมกลับไปเล่นในถ้วยยูโรปาลีกเหมือนเดิมแทนสิทธิ์ของลียงหรือฟอเรสต์ทีมใดทีมหนึ่งทั้งนี้คาดว่าศาลน่าจะมีคำตัดสินก่อนวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งที่ สามสิบสอง หรือ Summer World University Games สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศเยอรมนีกรีฑาวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายรอบชิงชนะเลิศบิวภูริพลบุญสอนล้มกรดหนุ่มเจ้าของสถิติประเทศไทยเร่งสปีดเต็มที่แซงเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสองด้วยเวลา สิบจุดสองสอง วินาทีปาดหน้ายานางิกะฮิโรกิหนุ่มญี่ปุ่นไปแบบเสี้ยววินาทีส่วนแชมป์เป็นของบายันดาวาราซาจากแอฟริกาใต้สถิติ สิบจุดหนึ่งหก วินาทีสำหรับโปรแกรมต่อไปของบิวภูริพลคือการแข่งขันวิ่ง สองร้อย เมตรชายซึ่งจะลงสนามพร้อมกับสรอับดาบบังในรอบคัดเลือกวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาประเทศไทย
แฟนหงส์ห้ามพลาด ลิเวอร์พูลกลับมารวมทีม พรีซีซั่นก่อนเปิดฤดูกาล พบเพรสตันนอร์ทเอนด์ โยโกฮาม่าเอฟมารินอส แอตแลนติกบิลเบา นี่ไม่ใช่แค่เกมอุ่นเครื่อง แต่นี่คือบทพิสูจน์ทีมเวอร์ชั่นใหม่ของหงส์แดง สมัครไวไม่พลาดทุกความมันในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน รายปีเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท MONOMAX สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป